สวัสดีครับผมนะครับ คลิปนี้ผมก็มาเล่นเกม Call of duty Mobile นะครับ Call of duty Mobile นะครับ มันเป็นเกมที่ เอ่อ เป็นเกมยิงปืนแนว เอฟ พี เอส ที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับที่ผมเคยเล่นมาทุกเกมนะ ผมว่าเกมนี้เนี่ยดีสุดแล้วนะครับ ทั้งภาพทั้งการเล่นทั้งการเคลื่อนไหวอะไรเนี่ย ผมว่าดีที่สุดแล้วนะครับ มันไม่ได้มีแค่เอ่อ ยิงปืนแนว เอฟ พี เอส อย่างเดียวนะครับ มันมีหลายโหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Battle Royale หรือโดดร่มนะครับผม ก็มีหลายโหมดนะครับ โอเค ก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ไม่พูดมากนะครับ <laughs> จัดเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะหาเซิร์ฟนานแค่ไหนนะครับ เพราะว่า ผมเล่นค่อนข้างดึกเลยนะครับ เสียง เอ่อ เสียงไมค์ผมเนี่ยมันจะช็อตนิดนึง หรือมันมีอะไรกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ เนื่องจากอุปกรณ์ผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะชั่งกิโลขายอยู่เนี่ย แม่ อืม ดูท่าจะเป็นบอทนะครับเนี่ย แน่นอน อาจจะสายกระเป๋าเนี่ยเป็นคนแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเล่นมานาน ผมรู้ดีครับ เนี่ยถือมีดด้วย ฝีมืออาจจะตกนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ได้เล่นนาน
Tango down.
ดีที่เป็นบอทนะครับ <laughs> ไม่งั้นผมเล่นลำบากเลย ผมเล่นอย่างนี้ อืม อย่าคิดว่าไม่ได้ยินนะ เสียงเดินนะ มาแล้วซ้ายมือ
Sentry gun ready for deployment.
เฮ้ย
X S one Goliath is ready.
ใครมาวะ มาแล้ว
Contact with enemy.
โอเค เฮ้ย เนี่ยถ้าเป็น ถ้าเป็นบอทมันเล่นได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นคนเล่นเนี่ยผมว่าไม่ไหวเลยนะครับ โชคดีที่เจอบอทนะครับ ถ้าลงแรงเนี่ยผมว่าไม่น่า ไม่น่าจะเจอบอทอย่างนี้นะครับ
Friendly sentry gun deployed.
นั่นแหละ ให้ป้อมปืนผมดักตรงนี้นะครับ
V TOL awaiting orders.
โอ้โห เยอะเลย เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน นี่ เป็นไง <laughs> ชีวิตจริงเอามีดไล่ฟันขนาดนี้ผมโดนยิงหัวแตกนะครับ เละเลยแน่นอน ปาระเบิดแล้วก่อน ไม่รู้โดนเปล่า อ้าว โดนเฉย
Changing mag, cover me. Enemy down. Tango down!
โอ้ หูฟังผมแบบ อื้อหือ สุดยอดเลยครับ
Sentry gun ready to deploy.
เฮ้ย ใครเนี่ย
Friendly nuke is ready.
เอาเฮ้ย ผมใช้ระเบิดนิวเคลียร์ได้แล้วเหรอ
Targets in sight.
อื้อหือ ไม่โดน <laughs> โอ้โห
Changing mag.
เป็นคนแรกผมตายไปแล้ว ยิง ยิง ยิงอย่างนี้นะครับ
Enemy down.
เฮือนะฮะ บอทผมยังตายอะ คิดดู
Keep on them. We're winning this one.
Enemy down.
อืม ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยนะครับ มาแล้วซ้ายมือ อือหือ บอทไปก่อนนะครับ อืม อย่างนี้ไม่น่าใช้บอทแล้วล่ะ เล็งยิงขนาดนี้ อืม นายเล็งรอเลย
Just another day. Good job.
ยี่สิบเก้าคิวนะครับ ตายเท่าไหร่ ตายหนึ่งนะครับผม กับการเล่นกับบอทนะครับ ถ้าเป็นคนนี่ผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ อืม เดี๋ยวผมลองไปปรับปืนไหม รู้สึกว่าปืนที่ผมใช้ตะกี้นี่มัน ดีดๆนะครับ ผมเน้นความแม่นยำอ่ะ อืม โอ้โห แต่ไม่อันนี้มีความแม่นยำเลย เป็ดกิฟล่ะ อืม ไม่มีครับ ก็แล้ว แค่นี้พอ ส่วนนี้ก็เปลี่ยนนะครับ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ ไม่เอา ไปแยกกันครับ ส่วนท่าทางผมก็ โอ้โห คิดถึงเหลือเกิน <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะครับ นี่ของดี <laughs> อันนี้ก็ อืม คิดถึงนะครับ ตั้งแต่ซีซั่น ซีซั่นสองหรือซีซั่นสามอ่ะ อืม ก็ไม่แน่ใจนะครับ ซีซั่นแรกๆเลยนะครับ ก็คือไอ้ท่าหิมะ ไอ้มนุษย์หิมะตะกี้นะครับ ก็เป็น ไอ้ เป็นช่วงเทศกาล ตอนคริสต์มาสนะครับ ครั้งแรกเลยครับของเกมอ่ะ ที่มันปีแรกเลยนะครับ ถ้าไม่ไหวผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนนะครับ
Contact with enemy.
Lost the lead.
ฝั่งนู้นมี sniper นะครับ
Reloading, cover me.
It's too close. Fight harder. We've taken the lead.
ไม่ไหววะ
We tied for the lead.
อือหือบอท <laughs> ผมโดนใครยิงมาก็ไม่รู้ครับ แต่ปืนนี้ผมไม่ไหวนะครับ
Let's go, let's go.
เอาปืน เอ เค ดีกว่านะครับ ปืนสุดโปรดของผม ผมเพิ่งไปแต่งมานะครับ ก่อนที่จะอัดคลิป โอ้โห บอทมันยิงโหดจังวะ
Enemy down. Reloading. Cover me.
โอ้โห เฮ้ย ปืนพกไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 เขาเก่งเกินปืนพกอะ นี่ไง โห ปืนพกเขายิงแม่นจริงนะครับ สองนัดแตก เอาแล้วมันยิงตัวหน้าวะ <laughs> โอ้ย ตายตายตาย ผมเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะครับ ปืนเนี่ย โอ้ ไม่รู้จะเล่นปืนไหนดีนะ พอเจอคนผมแย่เลยนะครับ ฝีมือผมตกไปเยอะเลย
We've taken the lead.
Changing mag, cover me.
มีคนรอแคมป์นะครับ ตรงนู้นเลย เอ้หูฟังผมเป็นไรวะ เอ เอส War ใช่ไหม รูปร่างเหมือน เอ เอส War เลย ไม่รู้ว่าทุกเกมมันจะเหมือนกันหรือเปล่า ไอ้รูปร่างปืนอะ อื้อหือ ร้อยนัด เขาเล่นอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ผมลองเล่นปืนนี้ดิ ปืนนี้ปืนอะไรวะ โอ้โห เฮ้ย ร้อยนัดผมก็ sniper ระยะไกลไง เอาเอาเอา เฮ้ย โอ้
Hostile stealth chopper inbound.
ผมจำคุณได้
Hostiles have destroyed your sentry gun.
Target down. Targets in sight.
เอาเฮ้ย ยิงไม่ทะลุ โอ้ย
Changing mag.
เอา อะไรมันโชคร้ายขนาดนี้ ยิงก็ยิงไม่ตาย กูยังมาโดนเขายิงตาย ยิงไม่โดน
Tango down.
เฮลิคอปเตอร์ โอ้แหลกแหลกแหลก เอ บี เอ ตก เอ บี เอ ตกเอ้ย
We tied for the lead.
Enemy in sight.
We've taken the lead.
เนี่ยไอคนนี้เขาเล่นในแค่จุดเดียวนะเขาไม่เล่นไปจุดไหนเลย
Lead.
อืมมันก็จุดเดิมก็ตายแล้วกันนะ
Pick it up, team.
โห
Be advised, hostile stealth chopper inbound.
โห เฮ้ยยังไม่โดน เฮ้ยยังไม่โดน เฮ้ยไม่โดน
Be advised, hostile sentry gun spotted.
ถึงหกนัดเดียว
Let's go, let's go.
อ้าวโอ้โหฮอ <laughs> ฝีมือตกชิบหายเลย โอ้ โอเคครับเอาไว้เป็นโอกาสหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอลาแค่นี้ก่อนโอ้ไม่ไหวจริงๆนะครับ โอ้ โอ้ย